เหรียญรุ่นนี้เป็นอายุวัฒนมงคลเนื้อกระไหลทองนะครับ ท่านหลวงพ่อรวยนะครับ บล็อกนี้เป็น บล็อกยันขาด นิยมนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทอง สวย ผมมีอยู่2เนื้อนะครับ มันก็จะมีเนื้อ ทองแดง ลมดำธรรมดา ลมน้ำตาล อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ ยันเต็ม เหรียญรุ่นนี้ยังมีเนื้อกระไหลเงินด้วยนะครับ ผิวสวย ผิวเดิม ตก96ตรงห่วงนะครับ ใครสนใจชอบก็หาเช่าบูชาในกลุ่ม หลวงพ่อรวยวัดตะโกได้นะครับ เหรียญรุ่นนี้พระไม่แพงนะครับ ยังอยู่หลักร้อยจับต้องได้ ขอบคุณครับ